น้องใบเตยเผยแชทสุดท้ายบอกลาแฟนหนุ่มก่อนเสียชีวิตน่าเป็นห่วงมาก เรียกได้ว่าทำเอาช็อกเมื่อใบเตยสุธีวรรณประกาศข่าวร้ายในชีวิตเสาหลักของครอบครัว แฟนหนุ่มของน้องชายเกิดอุบัติเหตุแบบไม่คาดคิดหลังรถล้มศีรษะกระแทกพื้นอย่างรุนแรงกะโหลกแตก ยังไม่ฟื้นและล่าสุดน้องชายใบเตยหัวใจสลายประกาศข่าวร้ายความหวังเดียวของบ้านที่ดีเจแมนใบเตย ฝากฝังดูแลครอบครัวเสียชีวิตแล้วโดยระบุว่าวันนี้เวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาที พี่ภูมิได้จากพวกเราไปอย่างสงบแล้วนะคะลุกส์ขอขอบคุณหมอและพยาบาลโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าทุกคนมากๆที่ดูแลพี่ภูมิและคนไข้ทุกคนเป็นอย่างดี และขอบคุณทุกกำลังใจมากๆนะคะสุดท้ายทีมข่าวไทยนิวส์ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะซึ่งงานนี้ทางด้านลุกส์น้องชายใบเตยสุธีวรรณเผยแชทสุดท้ายบอกลาแฟนหนุ่มก่อนเสียชีวิต โดยมีข้อความดังนี้ฝันดีค่ะที่รักที่รักวันนี้ไปเยี่ยมมานะคะพ่อแม่พี่เอ๋พี่ปูก็ไปมานะหนูไม่รู้จะพิมพ์อะไรอีกเลยเอาเป็นว่าหนูขอส่งพลังใจทั้งหมดให้ที่รักนะหนูจะไม่ขอให้ที่รักกลับมาหรือขอให้ที่รักจากไป แต่หนูจะขออยู่กับที่รักทุกๆที่ขอเป็นคนสำคัญคนเดิมให้ที่รักทุกเวลาหนูดีใจและภูมิใจได้เดินเคียงข้างที่รักมาสิบสองปีเต็มนะคะ วันนี้ที่รักทั้งเดินวิ่งนำหน้าหนูไปแล้วหนูตามที่รักยังไม่ทัน แต่วันหนึ่งหนูจะตามไปให้ทันรอหนูที่เส้นชัยตรงนั้นนะคะสักวันเราคงได้พบกันรักที่รักที่สุด